สวัสดีครับพี่ๆทุกคนทุกท่านครับ ก็วันนี้มาอัปเดตกันหน่อยนะครับนี่ได้มาเพิ่มอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ไตรมาสหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีนะครับองค์นี้เป็น ไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรครับน่าจะจัมโบ้เนอะเพราะว่า ผมเทียบให้ดูนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับนี่นี้ นี่ ใหญ่เบิ่มเลยนะครับ ตรงที่แล้วได้มาหนึ่งองค์นะครับ แต่ว่าปล่อยไปแล้วเนาะซีลเดิมจากวัดเลยนะครับ ใครสนใจก็ทักมาคุยกันได้นะครับนี่ผมมาลงหน้าแผงนะครับ แล้วก็มีนี่ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งองค์นะครับที่แรกผมมีสององค์นะครับ สภาพมหาลาภชนะจนรวยล้นฟ้านะครับ นี่ร้อยจานนี่นะครับ ออกวัดโปรดเกตนะครับนี่ครับแต่ปลุกเสกที่โบสถ์วัดสะพานสูงด้วยนะครับ เป็นเนื้อชนวนนะครับ สร้างเพียงห้าร้อยตนนะครับ โค้ดนะครับ นัมเบอร์นะครับครับพี่เห็นไหม สี่หนึ่งมั้งครับเดี๋ยวนะครับผมดูตาเปล่าก่อน <laughs> นี่ครับด้านหลังเป็นยันโสรสมงคลนะครับ สวยมากๆเลยครับ นี่เป็นเสาห้าซื้อที่ดินนะครับ พิมพ์เล็กนี่ใต้ฐานก็ฝังตะกรุดทองนะครับฝังตะกรุดนะครับ นี่เป็นปิดตาอาจารย์ผันนะครับนี่ หลวงพ่อผันวัดอินทารามนะครับ อันนี้เป็นเนื้อที่ไม่ได้ลงรักนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ ปีหกสามนะครับ เป็นเหรียญเสมาเหรียญเดิมนะครับก็ยังอยู่นะครับใครสนใจก็ทักมาคุยกันได้นะร้อยยี่สิบห้าปีนะครับ อันนี้เป็น อาจารย์ผันเหมือนกันนะครับนี่รุ่นบูรณะโบสถ์ปีหกสามนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นพิมพ์สองหน้านะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ นี่รัก วับวับอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เดี๋ยว แกะกล่องให้ดูนะครับขออนุญาตเอากล้องไปทางอื่นก่อนนะครับ นี่จับถ่ายกล้องคนเดียวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับจะเป็นพิมพ์สองหน้าแบบนี้นะครับ ผมมีผมมีแค่สององค์นะครับในรุ่นนี้นะครับ มีแค่สององค์ ก็อันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กของ ของทางวัดอินทารามนะครับนี่สวยๆเลยนะครับนี่พิมพ์เล็กก็สวยนะครับ อย่างที่ไม่ลงรักพิมพ์เล็กก็มีนะครับนี่มีอย่างละสององค์เนาะ นี่ก็สององค์สององค์นะครับ สองหน้านี้ก็สององค์นะครับ ก็เหลือรูปหล่ออีกนะครับองค์หนึ่งนะครับรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ออกวัดอินทารามเหมือนกันนะครับนี่ปีห้าเก้านะครับ ทางวัดก็เหลือเหลือน้อยแล้วรูปหล่อรุ่นนี้นะครับแต่ส่วนมากจะเป็นสีไม่ค่อยแจ่มนะครับนี่ นี่ผมได้องค์ ที่ ผิวยังดีมากๆเลยนะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับ อันนี้รุ่นหนึ่งที่ว่าใครศรัทธาหลวงปู่เอี่ยมก็ นำไปห้อยบูชาได้นะครับ นี่ เห็นโค้ดใต้ฐานไหมครับ เห็นเลขใต้ฐานไหมครับ นี่ มันเบลอด้วยนะครับ ใครเช่าไปก็ไปลุ้นเอานะครับ ว่าเลขอะไรนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมจะทยอยลงเพิ่มเติมให้ดูนะครับ สายหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ส่วนตัวล็อกเก็ตก็มีนะครับนี่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ